ปัจจุบันสมาร์ทโฟนตระกูลแฟ็บเล็ตหรือที่มีขนาดหน้าจอตั้งแต่ 5.5 นิ้วขึ้นไป เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นครับ โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ที่ต้องการทำงาน และเล่นแอปพลิเคชันแบบสะดวกสบายบนหน้าจอใหญ่ แต่ยังต้องการเครื่องที่พกพาสะดวกกว่าแท็บเล็ต ซึ่งแฟ็บเล็ตที่เราได้ทดลองใช้จริง และจะมาเล่าประสบการณ์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้ ก็คือ Sony Xperia Z Ultra แฟ็บเล็ตหน้าจอ 6.4 นิ้ว ใหญ่สะใจ รุ่นล่าสุดในตระกูล Xperia Z ครับ รูปทรงภายนอกของ Xperia Z Ultra มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแบบชัดเจน แต่มีความมนเล็กๆตามสไตล์ของ Sony ครับ ขนาดหน้าจอของ Xperia Z Ultra อยู่ที่ 6.4 นิ้ว สามารถจับได้ด้วยมือข้างเดียว แต่ถ้าจะให้ใช้งานด้วยมือข้างเดียวก็คงจะไม่ไหวแน่ๆครับ เพราะสำหรับผมที่มือค่อนข้างใหญ่จับแล้วก็เกือบจะเต็มมือ ดังนั้นการใช้งาน 2 มือก็น่าจะเหมาะสมที่สุดสำหรับแฟ็บเล็ตรุ่นนี้ Sony Xperia Z Ultra มาพร้อมกับหน้าจอที่แสดงผลแบบ Triluminos เทคโนโลยีแสดงสีลิขสิทธิ์เฉพาะของ Sony ที่ให้ภาพคมชัด สวยงามสบายตา แม้แต่ผมเปิดดูคลิปวิดีโออยู่หลายนาที ก็ไม่รู้สึกปวดตาเท่าไหร่ครับ และเมื่อเราหันไปด้านหลังของเครื่องก็จะเห็นกล้องถ่ายภาพและวิดีโอความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มาตรฐานสมาร์ทโฟนทั่วไป ซึ่งเมื่อเรามาดูฟีเจอร์ถ่ายภาพก็จะเห็นออปชันต่างๆให้เลือกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นโหมดการถ่ายภาพแบบ 4:3 16:9 โหมดปรับแสงสว่าง และฟีเจอร์ถ่ายภาพตามสภาพแวดล้อม แต่สิ่งที่ผมค่อนข้างผิดหวัง นั่นก็คือ LED Flash ที่ขาดหายไป ทำให้แฟ็บเล็ตรุ่นนี้ไม่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพเวลากลางคืนเท่าไหร่ครับ ส่วนฟีเจอร์ที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษสำหรับ Xperia Z Ultra ก็คือการใช้ดินสอแทนปากกาสไตลัสสำหรับแอปพลิเคชันวาดรูปหรือ Text Recognition เพราะเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการจับดินสอนั้นถนัดและง่ายกว่าการจับสไตลัสไปไหนๆ แถมเรายังหยิบจับดินสอที่อยู่ใกล้มือขึ้นมาใช้ได้ทันที สะดวกสบายหมดกังวลเรื่องปากกาสไตลัสหายไปได้เลยครับ Xperia Z Ultra มาพร้อมกับ CPU Qualcomm Snapdragon Quad Core 2.2 GHz ที่เรียกว่าแรงและเร็ว ดูวิดีโอและเล่นแอปพลิเคชันได้อย่างไม่มีสะดุด ส่วนหน้าอินเทอร์เฟซของแฟ็บเล็ตรุ่นนี้ก็จะคล้ายๆกับ Xperia Z รุ่นอื่นๆครับ ซึ่งให้ความรู้สึกที่ทันสมัย สบายตา และยังมาพร้อมกับธีมสีต่างๆ ที่มีให้เลือกอีกมากมาย อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคน นั่นก็คือช่องเสียบ micro SD card ที่ผู้ใช้งานสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลได้ตามต้องการครับ ซึ่งก็จะอยู่ข้างๆกันก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดที่ถอดใส่ง่าย ไม่ต้องหาเข็มมาจิ้มให้ยุ่งยาก ส่วนปุ่มล็อกหน้าจอและปุ่มเปิดปิดเครื่องจะอยู่ด้านข้าง ซึ่งอาจจะแปลกไปสักนิดเมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนและแฟ็บเล็ตรุ่นอื่นๆ ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เหมือนกัน ซึ่งตำแหน่งดังกล่าวก็ดูจะเหมาะสมดีครับ เมื่อเทียบกับขนาดของเครื่อง เพราะถ้าอยู่สูงเกินไป โทรศัพท์อาจจะหล่นจากมือเวลาเรากดมือเดียวก็เป็นได้ รวมๆแล้ว Sony Xperia Z Ultra เป็นแฟ็บเล็ตที่มีฟีเจอร์น่าประทับใจมากมายครับ แต่ในขณะเดียวกันแฟ็บเล็ตรุ่นนี้ก็ยังเปิดช่องโหว่ให้คู่แข่งได้โจมตี ทั้งฟีเจอร์กล้องที่เบสิกเกินไป ไม่มี LED flash และขนาดหน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่จนไม่สามารถใส่กระเป๋ากางเกงได้ แต่โดยรวมแล้วแฟ็บเล็ตเครื่องนี้ก็น่าจะประทับใจคนที่อยากได้โทรศัพท์หน้าจอใหญ่อยู่แล้วเป็นทุนเดิม หรือใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ mobile device ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การทำงาน และดู digital content แบบพกพาได้เป็นอย่างดีครับ